นั่งลงไปสวยๆเผื่อผู้มา ดูมือนะคะมือเราจะเกาะไว้ที่ขอบสระทั้งสองข้างเกาะไว้เลยนะคะเกาะไว้แน่นๆเหมือนกันค่ะเผื่อเพื่อนแกล้งเราเนาะเราจะได้ไม่หล่นนะคะนี่คือการยืนขอบสระจากนั้นค่ะจำไม่ได้นะยืนขอบสระนั่งขอบสระต่อไปค่ะเตรียมตัวลงสระ
เตรียมตัวลงสระ
การเตรียมตัวเราจะเอื้อมมือถ้าเราจะไปด้านนู้นใช่ไหมคะเราก็ใช้มือขวาไปอยู่ด้านหน้ามือซ้ายเราเนาะ แต่ถ้าเราจะมาด้านซ้ายเราก็เอามืออะไรคะมือซ้ายไปอยู่ด้านหน้ามือขวาเราแล้วแต่ทางที่เราจะหันเนาะอ่ะนี่คือท่าเตรียมตัวลงสระจากนั้นค่ะครูฝึกลงสระ
ลงสระ
ค่อยๆหย่อนตัวเองไปเบาๆไม่ใช่ลงตื้มทีเดียวเลยไม่ได้นะคะ พอลงสระไปแล้วเกาะขอบสระแขนตึงไว้ค่ะอาครูฝึกย่อตัวลง อ่ะสมมุติว่าน้ำมันลึกเนาะนะคะเราจะต้องเกาะขอบสระไว้ก่อนเกาะขอบสระแขนตึงนะคะจากนั้นค่ะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่การเป่าลมโดยที่เรายังไม่ดำน้ำลงไป นะคะเก็บลมเป่าลมให้น้ำมันกระเด็นมากระทบผนังสระฝั่งนี้ให้ได้ไหวไหมคะนักเรียน อ่ะครูฝึกเป่าลม 5 ครั้ง เริ่ม 1 2 3 4เอากระเด็นถึงนักเรียนเลย5อ่ะนี่คือการเป่าลม ทำได้ไหมคะ ได้แน่นะ ถ้าใครทำไม่ได้เสีย10 บาทอีกแล้ว <laughs> โอ้ครูเงินหมดแล้วอ่ะใช่ไหมอ่ะต่อไปค่ะดำน้ำเป่าลมดูดีๆนะคะครูฝึกพร้อม ดำน้ำเป่าลม
ดำน้ำเป่าลม
5 ครั้ง
5 ครั้ง
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ไม่ลูบหน้า
ไม่ลูบหน้า
พร้อม เริ่ม เก็บลมดำลงไปเป่า เหมือนเครื่องสูบน้ำเนาะนักเรียนเนาะอ่ะ2ห้ามลูบหน้านะ3 4เป่าให้หมดนะนักเรียนข้างหลังไม่เห็นก็ยืนได้นะคะข้างหลังไม่เห็นยืนได้4 5ลืมนับให้เขาเนาะอ่ะ ต่อเลยเนาะ อ่ะถ้านักเรียนเป่าลมได้ดำน้ำเป่าลมเป็นต่อไปค่ะ ต่อไปเขาเรียกว่าการลอยตัวท่าเต่า เคยเห็นเต่าไหมคะ เต่ามันลอยน้ำยังไง เต่าลอยแบบไหน นี้บอก ยังไงหรืออย่างนี้ ยังไง เต่าลอยแบบไหนคะเต่ามันจะมีอะไร อะไรนะ กะอะไรนะ เออดี <laughs> พูดชัดๆนะนักเรียนกะอะไรนะ เออเวลาเต่าลอยน้ำกระดองเต่ามันจะลอยขึ้นถูกไหมคะ เดี๋ยวให้ครูฝึกทำให้ดูครูฝึกถอยหลังไป2ก้าวค่ะสมมติว่าเกาะอยู่นะแต่กลัวนักเรียนมองไม่เห็นเนาะ จำท่าไว้ด้วยนะหนูสอนไปเยอะแล้วนะ ครูฝึกคะเตรียมตัว เอาครูฝึกหลับนักเรียน นักเรียนเรียกหน่อยครูฝึกจ๋า